ค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเป็น ยำบ้านๆยำวุ้นเส้นจ้ะอยากทานอะไรแซ่บๆจ้ะ ก่อนอื่นดิฉันก็เอาวุ้นเส้นลวกก่อนนะคะอันนี้วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แล้วจ้ะ เพื่อความสะดวก ในการ ทำ ยี่ห้อนี้ต้องแช่น้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะ แบบไงอ่ะเขาจะไม่ค่อยนั่น เสร็จแล้วเราก็นำใส่กระมังเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราลวกวุ้นเส้นแล้วนะคะวันนี้จะใส่ปูอัดจ้ะ เราก็จะลวกเครื่องยำให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นเลยค่ะ อันนี้ก็เราจะลวกไม่นานนะคะเขาสุกมาแล้วจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะลวกปลาหมึก ต่อเลยค่ะ เราจะลวกปลาหมึกสักประมาณ5 นาทีนะคะอย่าลวกนานนะคะเดี๋ยวเขาจะเหนียวจ้ะ ถ้าลวกนานเขาจะเหนียวค่ะถ้า ลวกเขาสัก5 นาทีเขาก็จะกรอบอยู่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่กระมังเลยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ตักขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ตักรวมไปเลยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าจากนั้นเราก็จะมา ล้วนหมูสับนะคะเพื่อนๆวันนี้ยำสะเทือนน้ำสะเทือนบกจ้ะ เป็นยำสะเทือนน้ำสะเทือนบกจ้า เราจะลวกเข้าน้ำตกนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาตำพริกกับกระเทียมเลยค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำกันเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรายำเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราบีบมะนาวไปเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ดิฉันสไตล์ดิฉันจะปรุงรสในนี้ก่อนค่ะก่อนที่จะไปยำ เราจะชิมรสให้เรียบร้อยเลยค่ะ วันนี้ใช้มะนาว2ลูกนะคะ สไตล์ดิฉันจะบีบมะนาวไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ น้ำกระเทียมดองค่ะ 3ช้อนโต๊ะจ้าเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่ผงนัวจ้ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ดิฉันจะชิมก่อนจ้า สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บมาก จากนั้นเราก็จะมายำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะมายำกันเลยค่ะ ดิฉันจะใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ หอมแดงซอยนี่จะอร่อยกว่าหอมหัวขาวจ้าเพื่อนๆ จากนั้นดิฉันก็จะใส่น้ำยำที่เรา เตรียมไว้นะคะ วันนี้ใส่พริก เยอะมาก อยากทานอะไรแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้วันนี้ท่าทาง สุดยอดใส่พริกเยอะมากวันนี้เพื่อนๆ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลาดีส กับผักชีลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ท้ายสุดจ้า เสร็จแล้วเราก็จะคนทุกอย่างอีกทีนะคะ ให้ผักชีเขาหอมๆค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดจานกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ ยำสะเทือนน้ำสะเทือนบกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หรือว่ายำวุ้นเส้นแซ่บๆจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ